อาถรรพ์ป่าแดนใต้ ประพันธ์โดย ซุ้มกระบือเพชร ย้อนกลับไปในสมัยที่รัฐบาลยังคงให้สัมปทานในการตัดไม้กับพวกนายทุน ตอนนั้นป่าในแถบทางใต้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นเรียงราย จนดูแน่นขนาดตา จนทำให้พ่อเลี้ยงบดินทร์ได้เข้ามาตั้งปางไม้ที่นี่ เขาเป็นทายาทของพ่อเลี้ยงนเรศที่ได้ยกมรดกไว้ให้กับเขา แต่ทว่าพ่อเลี้ยงบดินทร์เองก็มีน้องชายอยู่อีกหนึ่งคน เขามีชื่อว่ากิตติ ซึ่งมีนิสัยที่ผิดแผกไปจากผู้เป็นพ่ออย่างสิ้นเชิง เขามีนิสัยที่ชอบเกเร เป็นคนห่ำหาม ไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่ ดีแต่ว่าก่อนที่พ่อเลี้ยงนเรศจะตาย ได้ฝากฝังให้พ่อเลี้ยงบดินทร์ช่วยดูแลกิติให้ด้วย นั่นเองจึงเป็นสาเหตุที่พ่อเลี้ยงบดินทร์ต้องเอากิติเข้ามาช่วยงานที่ปางไม้
นี่กิติ เดี๋ยวพี่จะไปทำธุระในเมืองสัก 2-3 วัน ยังไงพี่ก็วานแกช่วยคุมคนงานให้พี่ด้วยก็แล้วกันนะ ได้ครับพี่ ไม่มีปัญหา สบายมาก แล้วก็อย่าหาสร้างเรื่องล่ะ เข้าใจไหม
พ่อเลี้ยงบดินทร์เอ่ย นั่นก็ด้วยเพราะตัวเขาเองรู้จักนิสัยใจคอของน้องชายเขาเป็นอย่างดี
ครับครับ อย่าบ่นนักเลยนะพี่ เดี๋ยวน่าจะแก่ก่อนอายุละน่า
กิติพูดขึ้นทำนองเย้าแหย่พี่ชาย จากนั้นเพียงไม่นานรถกระบะโฟร์วีลสีขี้โคลนก็ค่อยๆแล่นออกไปอย่างช้าๆจนลับสายตา ในเย็นวันนั้นกิติจัดการตั้งวงเหล้าขึ้นทันที โดยมีไอ้สีเผือกและตาแชล่มสองคนงานคนสนิทมาร่วมอยู่ในวงนี้ด้วย
ว่าก็ว่าเถอะนะตาแชล่ม ผมขอถามอะไรหน่อยสิ มีอะไรหรอครับคุณกิติ ถามมาได้เลยครับ
คืออย่างนี้นะ ในฐานะที่ตาน่ะเป็นคนงานอาวุโสที่สุดที่นี่ ตาช่วยบอกผมได้ไหมว่า ป่าทางทิศใต้เนี่ยทำไมพี่กิติถึงไม่อยากให้คนงานเข้าไปตัดไม้ที่นั่น ทั้งๆที่เขตสัมปทานก็ครอบคลุมไปถึงที่นั่นด้วย
ผมจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะครับ คือตอนนั้นผมก็มีโอกาสไปกับนายหัว เพื่อจะลงไปสำรวจดูการตั้งแคมป์พักของคนงาน แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้าน จนกระทั่งไปได้ยินเรื่องเรื่องหนึ่งมาเข้า ฮะ เรื่องอะไรหรือตาแชล่ม เอานี่กินก่อนจะได้เหล้าไม่ติดขัด
กิติพูดขึ้นพลางยื่นแก้วเหล้าส่งไปให้
โอ้ขอบคุณครับคุณกิติ
ตาแชล่มยื่นมือออกไปรับพร้อมกระดกลงคอรวดเดียว
คือเรื่องมีอยู่ว่าในเขตทางฝั่งทางใต้นั้นชาวบ้านแถวนั้นเรียกมันว่าดงกินคนเพราะใครก็ตามที่เข้าไปที่นั่นมักจะต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าแม้แต่ยอดพรานที่ว่าเก่งๆยังไม่วายต้องกลายเป็นศพและหลายต่อหลายคนที่ได้ฟังมักจะไม่ค่อยมีใครเชื่อนั่นจึงทำให้เกิดการท้าพิสูจน์และสุดท้ายก็เอาชีวิตไปตายรวมกันอยู่ที่นั่น
คราวแรกที่ได้ฟังกิติถึงกับรู้สึกหวาดหวาดแต่เมื่อได้ซดเหล้าเข้าไปเรื่อยๆความหวาดกลัวเมื่อก่อนหน้านี้ก็หมดไปแปรเปลี่ยนเป็นความฮึกเหิมขึ้นมาแทนทางด้านตาชะแล่มและไอ้สีเผือกก็มีทีท่าไม่ต่างกัน
อิดโธมันจะสักแค่ไหนเชียวผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านที่นี่คงมีอาวุธที่ไม่ทันสมัยมากกว่าเพราะที่ผมเห็นน่ะเต็มที่ก็แค่ปืนแก๊ปยิงหมูป่ายังไม่ตายเลย <laughs> ฮ่าฮ่า
กิติคำรามขึ้นมาก่อนที่ไอ้สีเผือกจะพูดยกยอเอ่ยสำทับขึ้นมาอีกว่า
ใช่ครับนายถ้าเป็นปืนของนายแล้วก็ต่อให้เป็นช้างตัวใหญ่ๆก็ไม่ใช่ปัญหาจริงไหมครับเจ้านาย <laughs> ฮ่าฮ่า อย่าว่าแต่ตัวเดียวเลยว่าต่อให้มันมากันเป็นฝูงกิติก็จัดให้ <laughs> คุณกิติไม่กลัวนายหัวบดินทร์จะว่าเอาหรอกเหรอครับถ้าหากถูกจับได้พวกผมสองคนไม่มีที่อยู่แน่ๆนะครับ
ตาชะแล่มเอ่ยขึ้น
โธ่ตาก็ขี้ขาดไปได้พี่บดินทร์ไปตั้ง3 วันเราก็แค่อยากกลับให้เกินนั้นก็เป็นพอ แต่ว่า พอพอเลยตาแชล่มถ้ากลัวพี่บดินทร์ขนาดนั้นแล้วก็อยู่เฝ้าปางไม้ที่นี่เนี่ยแหละแล้วก็อย่าแพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครรู้เป็นอันขาดเดี๋ยวฉันกับไอ้สีเผือกจะไปกันเอง
กิติว่าตาชะแล่มเองก็ได้แต่พยักหน้าตอบตกลงก่อนที่ทั้งสามจะเริ่มสวนเสเฮฮากันอีกครั้งเวลาผ่านไปราวๆเกือบเที่ยงคืนวงสนทนาก็มีอันต้องยุติเพราะคุณกิติและไอ้สีเผือกมีนัดเข้าป่ากันแต่เช้าเวลาผ่านไปจนกระทั่งเช้าวันใหม่ก็ได้มาถึงทั้งกิติและไอ้สีเผือกก็พากันแบกอาวุธเดินเข้าไปในป่ามุ่งสู่จุดหมายคือป่าทางใต้แต่ด้วยที่ทั้งสองไม่ใช่พรานหรือนักเดินป่าจึงทำให้การเดินทางเป็นไปด้วยความล่าช้าแต่ด้วยศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอจึงทำให้กิติต้องกัดฟันบุกตะลุยฝ่าเข้าไปโดยมีไอ้สีเผือกเดินอยู่ข้างๆเวลาล่วงผ่านไปจนกระทั่งบ่ายทั้งสองจึงพากันหยุดแวะพักนั่งกินข้าวที่ใต้ร่มต้นมะเดื่อ
โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าแต่มันน่ะอีกไกลไหมวะไอ้สีเผือก
กิติถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ
อีกนิดเดียวก็น่าจะถึงแล้วครับนาย ปะถ้าอย่างนั้นเราก็รีบกินกันเถอะเดี๋ยวจะไปถึงที่นั่นมืดเสียก่อน
ทั้งสองนั่งกินข้าวกันอยู่สักพักก่อนจะออกเดินมุ่งหน้ากันต่อแต่ทว่าเมื่อทั้งสองเดินทะลุออกมาจากป่าโปร่งพลันก็พบเข้ากับป่าดิบชื้นที่มีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นเบียดเสียดกันจนแน่นขนาด
นี่เหรอวะป่าทางใต้ที่ว่าข้าก็ไม่เห็นว่าจะต่างอะไรกับป่าทางที่พวกเราอยู่เลยแค่มีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นอยู่เยอะกว่าก็เท่านั้นเองป่ะเราลองเข้าไปเดินดูข้างในกันดีกว่าว่า
กิตติว่าจบก็เดินนำเข้าไปทันทีด้านในเป็นป่าค่อนข้างรกและอับชื้นเนื่องจากว่าแสงแดดที่สาดส่องลอดลงมาไม่ถึงแต่ในขณะที่กิตติกำลังมองสำรวจออกไปโดยรอบพันพวกฝูงนกกาก็พากันกระพือปีกส่งเสียงร้องกากาลั่นไปหมด ทั้งสองต่างก็สะดุ้งตกใจกิตติรีบกระชับปืนเอาไว้ในมือมั่นก่อนจะค่อยๆเดินตรงเข้าไปอย่างช้าๆเสียงในป่าที่ค่อนข้างจะเงียบทำให้ทั้งสองเริ่มถูกความหวาดกลัวเข้ามาครอบงำอยู่ในจิตใจ
นายครับ ผมว่าเรากลับออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับ
ไอ้สีเผือกเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นตะกุกตะกัก
เออก็ดีเหมือนกันข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ
กิตติพูดขึ้นอย่างเห็นด้วยนั่นก็อาจจะเป็นเพราะเขาคงจะมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างจากไอ้สีเผือกแต่ทว่าทันทีที่ทั้งสองกำลังหันหลังกลับพลันก็ต้องพากันยืนงงเพราะป่าทั้งป่าที่พวกเขายืนอยู่กลับแลดูเหมือนกันไปหมดนั้นยิ่งทำให้จิตใจของพวกเขาหล่นวูบไปถึงตาตุ่มกิตติตัดสินใจเดินออกไปยังเส้นทางที่คาดว่าน่าจะเป็นทางที่เข้ามาแต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่พบเห็นทางออกแถมเวลาในตอนนี้ก็เริ่มจะหมดแสงลงทุกทีนั่นเองจึงทำให้ทั้งสองต้องพักแรมกันในป่าแห่งนี้กิตติและไอ้สีเผือกรีบช่วยกันเดินหาเก็บเศษไม้ที่หล่นอยู่ตามพื้นเพื่อที่จะนำมาก่อกองไฟแต่ทว่ามันกลับมีแต่ไม้ที่เปียกชื้นจึงทำให้คืนนี้ทั้งสองคนต้องตกอยู่ภายใต้ความมืด กิตติเอาบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบเพื่อระบายอารมณ์ก่อนจะรับเหล้าจากไอ้สีเผือกมากระดกเข้าปากเสียงดังเอื้อกเมื่อดีกรีถูกผ่านลำคอเข้าสู่กระเพาะมันทำให้คนทั้งสองที่เคยมีอาการหวาดกลัว กลับบังเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งแต่ทว่าในขณะที่ทั้งสองกำลังสวนเสเฮฮากันอยู่นั้นพลันก็มีแสงไฟจากตะเกียงเดินตรงเข้ามาทางที่พวกเขาอยู่กิตติรีบคว้าปืนขึ้นมากระชับก่อนที่จะพยายามใช้สายตาเพ่งฝ่าความมืดออกไป ไม่นานเขาก็ได้เห็นว่าเงาที่กำลังวูบไหวอยู่นั้น รูปร่างคล้ายกับคนไม่มีผิด และเมื่อร่างนั้นเดินตรงเข้ามาใกล้ ทั้งสองเองก็ต้องดีใจจนตัวสั่น เมื่อมีเสียงเรียกชื่อของพวกเขาดังก้องขึ้นมา
วูกิติ ไอ้สีเผือก พวกแกอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เมื่อกิติและไอ้สีเผือกได้ยินเสียงที่ดังถนัดชัดขึ้น ทั้งสองก็จำได้ทันทีว่านั่นคือเสียงของนายหัวบดินทร์ไม่ผิดแน่ และจะด้วยความที่ไม่กระสาป่า จึงทำให้กิติตะโกนป้องปากขานรับออกไป
พี่ ผมอยู่ทางนี้
เสียงของกิติดังขึ้นทำให้เงาที่เดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั้นพลันหยุดชะงัก ก่อนที่จะเดินถือตะเกียงไฟตรงเข้ามาทางที่พวกเขาอยู่ทันที และเมื่อมาถึงทั้งสองคนก็เห็นว่าเป็นนายหัวบดินทร์จริงๆ จึงรีบเดินเข้าไปหา แต่ทว่านายหัวบดินทร์กลับทำใบหน้านิ่งเฉย ก่อนจะแสยะยิ้มขึ้นอย่างน่ากลัว ทำเอาทั้งสองที่ได้เห็นถึงกับผวาสะดุ้งตกใจ
พี่ ทำไมพี่ถึงมาคนเดียว และทำไมไม่เอาพวกลูกน้องมาด้วยล่ะ
กิติเอ่ยถามอย่างละล่ำละลัก เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง
มาคนเดียวแหละดีแล้ว จะได้ไม่ต้องมีใครมาแบ่ง
ว่าจบร่างของนายหัวบดินทร์ก็ค่อมตัวลงต่ำก่อนจะกลายร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ กิติที่ถือปืนอยู่จึงรีบยิงเข้าใส่อย่างทันที กระสุนพุ่งอัดเข้าใส่ในระยะจ่อๆหากเป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไปก็คงได้ไปเกิดใหม่ แต่ทว่าเสือสมิงตัวนี้มันเพียงแค่สะดุ้งเด้งขึ้นเท่านั้น กิติถึงกับทำหน้าเหวอ เมื่อเห็นว่าคมของลูกกระสุนไม่สามารถที่จะเจาะผ่านเนื้อหนังของมันไปได้ เขารีบกลับตัวแล้วออกวิ่งตามสัญชาตญาณทันที
ไปโว้ยไอ้สีเผือกเร็วตามข้ามา
กิติกระชากเสียงขึ้นทว่าไอ้สีเผือกกลับเอาแต่ยืนตะลึง ปากอ้าขาแข็งอยู่อย่างนั้น กิติที่เหลียวหลังกลับมาเห็น เขาจึงชะงักหยุดฝีเท้า แล้วหันกลับมาหมายจะเข้าไปดึงไอ้สีเผือก แต่ทว่ามันก็ช้าเกินไป เมื่อไอ้เสือสมิงมันได้กระโจนลอยตัวขึ้นสูง ก่อนงับเข้าไปที่หัวของไอ้สีเผือก เสียงของหัวกะโหลกลั่นขึ้น ท่ามกลางความเงียบ กิติที่เห็นในเหตุการณ์ เขาถึงกับแขนขาอ่อนระทวย หวิดหวิดจะเป็นลมเสียให้ได้ แต่เขาก็พยายามกัดฟัน หันหลังวิ่งไปยังต้นไม้ ที่เคยได้นั่งเมื่อก่อนหน้านี้ เมื่อมาถึงจะได้ความกลัวหรืออย่างไรก็ไม่ทราบทำให้กิติปีนขึ้นต้นไม้สูงได้ โดยที่ไม่ต้องใช้พระองค์ เขานั่งลงบนคาคบสูง พร้อมทั้งใช้แขนและขากอดรัดลำต้นเอาไว้แน่น เสียงกรอบๆจากทางด้านล่าง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านั่นคือเสียงการกัดแทะ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนกระทั่งฟ้าสาง เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่กล้าแม้จะคิดลง เขานั่งอยู่อย่างนั้น พลางภาวนาขอให้คนมาช่วย จบจนกระทั่งถึงเช้า กิติก็ยังคงตกอยู่ในอาการที่หวาดกลัว เขาเองไม่กล้าแม้แต่จะคิดที่จะป่ายปีนลงมาจากคาคบ เขายังคงนั่งกอดต้นไม้อยู่อย่างนั้น จบจนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ทางด้านในหัวบดินทร์ที่ตอนนี้ได้เดินทางกลับมาถึงที่พัก ก่อนจะเรียกหาน้องชาย เพื่อให้มานั่งกินข้าวด้วยกัน แต่ทว่ามันกลับเงียบ ไร้เสียงการขานตอบกลับมา นายหัวบดินทร์เลยหันไปสั่งให้สุชาติ ลูกน้องคนสนิทออกไปตามหาที่แคมป์พักคนงาน เมื่อสอบถามไปสอบถามมา จึงได้ไปรู้เข้าจากปากของตาแชล่มว่า คุณกิติและไอ้สีเผือกไปที่ป่าทางใต้กัน และป่านนี้ก็ยังไม่กลับ สุชาติรีบวิ่งหน้าตั้งกลับมารายงานให้นายหัวบดินทร์ได้ทราบ และทันทีที่เมื่อรู้เรื่อง นายหัวบดินทร์จึงรีบไปคว้าเอาปืนลูกซอง พร้อมทั้งเครื่องกระสุน ก่อนจะเดินไปจัดเตรียมอุปกรณ์ในการเดินป่า
นี่นายหัวจะไปเหรอครับ
สุชาติเอ่ยถาม
ก็จะไปตามไอ้กิตินะสิ ผมรู้สึกทะแม่งทะแม่งใจยังไงก็บอกไม่ถูก แต่นี่มันจะมืดแล้วนะครับนายหัว ผมว่ารอให้เช้าก่อนจะดีกว่าไหม ไม่ดีกว่า ตอนนี้น้องชายของผมอาจจะตกอยู่ในอันตราย ถ้าอย่างนั้นผมขอไปด้วยนะกันนะครับ นายหัวรอผมแป๊บ ผมขอไปจัดเตรียมของก่อน เออ เร็วๆเข้า ครับนายหัว
ว่าจบสุชาติก็รีบวิ่งกลับไปที่พัก เขาคว้าเอาปืนลูกซอง พร้อมย่ามใบเก่าๆขึ้นสะพายติดบ่ามาด้วย
มาแล้วครับ มาแล้วครับนายหัว ป่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ทั้งสองรีบโยนของขึ้นท้ายรถ ก่อนที่สุชาติจะบึ่งรถออกไปอย่างรวดเร็ว เขาขับวนขนาดลูกเขาทางใต้ ก่อนเบนหัวตัดลุยไปยังเขาสูงตรงหน้าทันที รถโฟร์วีลที่ถูกดัดแปลงเพื่อการลุยเขาโยกโครงเครงไปมา จนทั้งสองหัวสั่นหัวคลอนไปตามๆกัน ทางด้านของกิติเอง ตอนนี้เขาตกอยู่ในความหวาดกลัว เมื่อเห็นว่าป่าโดยรอบบริเวณถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ความอ่อนล้าผสมกับความหิว ทำให้ร่างกายของเขาเริ่มจะหมดพละกำลัง ที่จะยึดจับกับต้นไม้เอาไว้ เขาค่อยๆปล่อยมือและเอาหน้าอกแนบไว้กับต้นไม้แทน พลันนั้นเสียงของเหล่าพวกแมลงไพร ต่างก็วูบหายไปอย่างฉับพลัน มีเพียงเสียงของนกแสกที่ร้องลั่นขึ้นมาแทน เสียงของมันปลุกให้กิติต้องผวาสะดุ้งขึ้นมา เขารีบใช้สองแขนกอดรัดกับต้นไม้เอาไว้แน่น พลางภาวนาขอร้องให้มีคนมาช่วย เขาไม่อยากเป็นผีเฝ้าป่าที่นี่ ครู่เดียวเสียงเหยียบย่ำบนพื้นก็ดังขึ้นมาจากความเงียบ ทำให้กิตินึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เขาพยายามเพ่งมองฝ่าความมืด ก่อนจะเห็นว่ามีเงารูปร่างคล้ายกับคนกำลังวิ่งกระเสือกกระสนมาทางนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย นาย ช่วยผมด้วย กิติที่ได้ยินก็จำเสียงนั้นได้ทันที มันคือเสียงของไอ้สีเผือกที่กำลังร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ ขนของเขาลุกตั้งขึ้น เมื่อนึกขึ้นได้ว่าไอ้สีเผือกถูกเสือขย้ำตายไปแล้วเมื่อวาน เขายังคงนั่งนิ่งไม่ยอมส่งเสียงตอบกลับแต่อย่างใด ร่างที่คิดว่าเป็นไอ้สีเผือกวิ่งมาหยุดอยู่ที่บริเวณโคนต้น ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งคุกเข่า พร้อมกับเงยหน้าพูดขึ้นมาว่า นาย นายครับ ช่วยผมด้วยนะครับนาย ผมรู้ว่านายอยู่ข้างบนนั้น กิติถึงกับผวาเฮือก พลางคิดในใจว่ามันรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ข้างบนนี้ แต่กระนั้นเขาก็เลือกที่จะเงียบ เมื่อร่างของไอ้สีเผือกคงรู้ว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล มันจึงแผ่เสียงหัวเราะดังขึ้น ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามอง พร้อมๆกับใช้มือและขาเกาะป่ายปีนขึ้นมาตามลำต้น กิติเองที่เห็นดังนั้น หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นลงในบัดดล เหงื่อการแตกทะลักไหลออกมาเต็มเนื้อเต็มตัว ปัสสาวะราดรดออกมาเปรอะเลอะกางเกง ร่างนั้นยังคงปีนขึ้นมาเรื่อยๆ เสียงปึกปึกปักปักจากกรงเล็บที่ปักลงไปบนผิวไม้ยังคงดังใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ และในที่สุดมันก็ขึ้นมาถึงคาคบที่กิติกำลังนั่งอยู่ มันหยุดหัวเราะแห้งๆในลำคอ ก่อนเปล่งคำพูดขึ้นมาว่า นายครับ ไปอยู่เป็นผีเฝ้าป่ากับผมเถอะนะครับนาย <laughs> เสียงที่ดังเสียดแก้วหูทำเอากิติหัวใจจะวาย เขาหลับตานั่งตัวสั่นเกร็ง นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากตัวเขารอดออกไปได้ จะขอบวชตลอดชีวิต และทันทีที่ร่างนั้นกำลังจะแปรสภาพร่างกายเป็นเสือ พันเสียงกัมปนาทที่ดังมาจากเบื้องล่าง ก็แผดคำรามดังลั่น แรงปะทะของลูกกระสุนไรเฟิลทำให้ร่างของเสือสมิงถึงกับร่วงลงจากต้นไม้ทันที เสียงผึบผึบพับพับจากกรงเล็บของมัน ที่พยายามจะเกาะเกี่ยวกับกิ่งก้าน ก่อนตกลงมากระแทกพื้นเสียงดังอัก ทันทีที่มันลุกขึ้นก็เปล่งเสียงคำรามอย่างเกรี้ยวโกรธ มันหันมาจ้องร่างของคนทั้งสองที่บัดนี้กำลังสาดแสงไฟฉายไปที่มัน เสือสมิงจ้องมองอยู่ครู่ก่อนจะโผล่ควบทะยานเข้าใส่คนทั้งสองด้วยความรวดเร็วนายหัวบดินทร์ที่เห็นดังนั้นจึงร้องสั่งให้สุชาติช่วยกันระดมยิง เสียงดังกึกก้องกัมปนาทดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวแต่ทว่ากลับไม่สามารถจะเจาะผ่าเนื้อหนังของมันได้เลยมันกระโจนเข้าใส่คนทั้งสองจนต้องพากันกระโดดหนีออกไปคนละทางไฟฉายที่เคยถืออยู่ในมือพลันหลุดลงกระเด็นตกออกทำให้มองเห็นอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไรนัก
ระวังตัวด้วยนะครับนายหัวไอ้ตัวนี้มันเป็นเสือสมิงกระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะครับ
เสียงของสุชาติพูดขึ้น
เอาแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงได้บ้างล่ะสุชาติ ผมมีมีดหมอกับกระสุนอาคมอยู่ในย่ามครับนายหัว งั้นก็รีบๆจัดการเลยสิสุชาติ
นายหัวบดินทร์รีบร้องสั่ง
แต่ตอนเนี้ยปืนของผมกระเด็นหายไปทางไหนก็ยังไม่เห็นเลยนะครับนายหัว
ทว่าทันทีที่สิ้นเสียงของสุชาติพลันเสือสมิงก็กระโจนเข้าใส่นายหัวบดินทร์จนทำให้ตัวของเขากระเด็นถลาถอยหลังม้วนกลิ้งไปกับพื้นและทันทีที่เขาลุกขึ้นมาได้ก็ต้องพาร่างตัวเองพุ่งหนีตายไปอีกครั้งเมื่อไอเสือสมิงได้กระโจนร่างหมายจะเข้ามาซ้ำที่เขาสุชาติที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบวิ่งตรงเข้ามาสมทบ
นายหัวนายหัวเป็นยังไงบ้างครับ
สุชาติเอ่ยถามขึ้นก่อนจะออกไปยืนด้านหน้าของนายหัวบดินทร์พลางชักมีดหมอออกมาจากฝักทั้งเสือและคนยืนมองสบตากันอยู่ครู่ก่อนที่ไอ้เสือสมิงร้ายจะเป็นฝ่ายรุกเข้ามาหาพวกเขา มันวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ทว่าทันทีที่มันกระโจนพุ่งเข้าใส่สุชาติที่ถือมีดหมออยู่นั้นจึงแทงสวนเข้าไปที่ร่างนั้นเต็มๆ แต่ทว่าร่างกายอันมหึมาบวกกับแรงกระโจนที่โถมเข้าใส่จึงทำให้สุชาติถูกกรงเล็บของมันตะปบเข้าไปที่หัวเต็มๆส่งผลให้หัวกะโหลกแตกลั่นมันสมองเละกระจายทางด้านของนายหัวบดินทร์ก็ถูกแรงกระแทกจนกระเด็นไปทางด้านหลังก่อนจะซวนเซ ล้มหงายหลังลงไปกับพื้นเขารีบกลิ้งตัวลุกขึ้นก่อนที่สายตาจะเหลือบหันไปเห็นเข้ากับปืนลูกซองของสุชาติที่ตกอยู่เขารีบวิ่งไปที่จุดนั้นแล้วคว้ามันขึ้นมาก่อนจะหันมาเห็นร่างของสุชาติที่กำลังถูกเสือสมิงมันกำลังขย้ำกัดกินอยู่
โธ่ไอ้เวรเอ้ย
นายหัวบดินทร์สบถออกมาลั่นก่อนจะพุ่งถลันตัวเข้าใส่เขาใช้พานท้ายปืนกระแทกเข้าที่สันจมูกของไอ้เสือสมิงจนมันถึงกับผงะออกก่อนเปล่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างขัดใจ นายหัวบดินทร์รีบคว้าย่ามของสุชาติที่ตกอยู่ ก่อนใช้มือล้วงหยิบเอาลูกกระสุนที่มีสีดำสนิทขึ้นมา ตรงปลอกถูกจานอักขระเอาไว้โดยรอบ นายหัวบดินทร์รีบยัดมันเข้าสู่รังเพลิง แต่ทว่าจังหวะนั้น ไอเสือสมิงก็พุ่งกระโจนเข้ามาหาที่เขา พร้อมๆกับกางกรงเล็บหมายจะตะปบเข้ามาที่หัวของนายหัวบดินทร์นายหัวบดินทร์รีบยกปืนขึ้นมากั้น ส่งผลให้ทั้งขาและปืนกระเด็นออกไปคนละทาง ก่อนที่ไอ้เสือสมิงจะพุ่งเข้าใส่นายหัวอีกครั้ง จนเขาต้องกระโจนตัวหนีชนิดที่ไม่ทันจะได้หายใจหายคอ และในจังหวะหนึ่งที่เขาเองต้องพลาดท่า ถูกมันตะปบเข้าที่บริเวณหัวไหล่ ส่งผลให้กระดูกไหปลาร้าหลุดออก นายหัวบดินทร์ถึงกับร้องรั่น แขนห้อยตกลงมาแนบกับลำตัว ก่อนจะถูกตะปบให้ตกไปอยู่ที่ใต้ท้องของมัน
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
เขาสบถออกมาลั่น ทางด้านไอ้เสือสมิงร้าย มันได้แสยะยิ้มแยกเขี้ยว เผยให้เห็นฟันอันแหลมคมของมัน พร้อมกับเงยหน้าขึ้น ร้องขู่คำราม ก่อนจะอ้าปากพุ่งลงมา หมายจะงับเข้าที่คอของนายหัว แต่ทว่าทันใดนั้น เสียงกัมปนาทก็แผ่สนั่นขึ้น จากปากกระบอกปืนลูกซองของสุชาติ ซึ่งคมกระสุนที่ลงอาคม เจาะเข้าไปที่ขมับซ้ายของมันเต็มๆ เสือสมิงร้ายค่อยๆฟุบร่างลง นายหัวบดินทร์จึงรีบกลิ้งตัวหนีออกมาจากใต้ท้องของมันได้ทัน ก่อนที่หูของเขาจะได้ยินเสียงวิ่งสวบสาบตรงเข้ามา เป็นยังไงบ้างครับพี่ นายหัวบดินทร์ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ก่อนจะพูดตอบออกมาว่า
ก็เอาเรื่องอยู่ ยังไงพี่ก็ขอบใจเอ็งมากนะกิติ ที่มาช่วยพี่เอาไว้ได้ทัน
ผมสิต้องขอบใจพี่มากกว่าที่เข้ามาช่วยผม กิติพูดขึ้น
เอาละเดี๋ยวช่วยแบกร่างสุชาติกลับไปที่รถให้พี่ที พี่จะเอากลับไปทำพิธีที่วัด เพราะถ้าไม่ได้ปืนแล้วก็กระสุนอาคมของสุชาติ พวกเราเนี่ยก็คงตายกันหมดแน่ๆ
ได้ครับพี่ มา ผมช่วย กิติพูดพลาง เอามือไปคว้าแขนของพี่ชาย หวังจะช่วยดึงให้ลุกขึ้น แต่ทว่า
โอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง กระดูกไหปลาร้าพี่น่าจะหลุด
นายหัวบดินทร์ว่า ก่อนจะใช้แขนอีกข้าง ค่อยๆค้ำพยุงตัวลุกขึ้น ทางด้านของกิติ เขาเดินตรงไปแบกร่างของสุชาติ ที่ร่างกายฉ่ำไปด้วยเลือดขึ้นบ่า จากนั้นทั้งสองก็พากันเดินตรงมาที่รถ ก่อนจะบึ่งออกจากป่าทางใต้ทันที แต่ในขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัว มีจังหวะหนึ่งที่สายตาของกิติเหลียวมองไปยังกระจกหลัง พลันนั้นเขาเองถึงกับต้องสะดุ้งขึ้น เมื่อเขาเห็นเหมือนไอ้สีเผือกกำลังยกมือขึ้นปาดน้ำตา
มีอะไรหรือเปล่ากิติ
นายหัวบดินทร์เอ่ยถาม เมื่อเห็นท่าทางของน้องชาย เปล่าครับพี่ไม่มีอะไร กิติเอ่ยตอบ
ว่าแต่ถ้ามีคนบวชหน้าไฟให้สุชาติสักคนก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวพี่วานแกเป็นธุระจัดหาให้สักคนนะกิติ
ครับพี่ กิติตอบออกมาสั้นๆพลางคิดถึงคำบนบานที่เขาได้กล่าวเอาไว้ ว่าถ้าหากเขารอดออกมาได้ จะขอบวชตลอดชีวิตคิดได้ดังนั้นกิติก็บึ่งรถพาพี่ชายไปที่โรงพยาบาลในเมืองซึ่งหนทางก็ไม่ได้ไกลมากนักพร้อมๆกับฝากร่างของสุชาติเอาไว้ที่ตึกพักศพ เช้าวันต่อมา นายหัวบดินทร์ก็สั่งหยุดงานในปางไม้แล้วนำคนทั้งหมดมาที่วัดเพื่อช่วยในการจัดงานและเพื่อเป็นเกียรติให้แก่สุชาติแต่ในขณะที่กำลังจัดงานกันอยู่นั้นพลันกิติก็เดินเข้ามาพร้อมกับทรงผมที่ล้านเลี่ยน
อะไรกันเนี่ยกิติ
นายหัวบดินทร์เอ่ยถาม ผมว่าผมจะบวชให้พี่สุชาติเองแหละกิติเอ่ยตอบแต่ทว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเผาศพของสุชาติกิติที่ยังอยู่ในผ้าเหลืองก็เดินมาบอกกับนายหัวบดินทร์ว่า โยมพี่อาตมาตัดสินใจจะละทางโลกแล้วจากนี้ต่อไปอาตมาขอให้โยมประสบพบแต่ความสุขความเจริญในทุกๆด้านนะโยม ว่าจบก็เดินจากไปโดยอาการที่นิ่งสงบคาแรกในหัวบดินทร์ก็รู้สึกใจวิววิวอยู่เหมือนกันแต่เมื่อน้องชายได้ตัดสินใจแล้วเขาเองก็ขออนุโมทนาบุญและหลังจากวันนั้นเพียงไม่กี่เดือนเขตสัมปทานป่าทางใต้ก็ถูกนายหัวบดินทร์พาคนงานบุกไปตัดจนเรียบไม่หลงเหลือความน่ากลัวอีกต่อไป ทางด้านพระภิกษุกิติก็ได้ทำอย่างที่ว่าเอาไว้ท่านบวชจนได้60พรรษาและได้มรณภาพไปอย่างสงบ